มีเวลา10 วินาทีนะครับมีโอกาสสะสมเวลาเพิ่มกับโจทย์ในช่วง Super School ครับเราจะไปที่โรงเรียนอุดมศึกษาลาดพร้าวครับ
สวัสดีค่ะ น้องไมค์ค่ะ Super School วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนอุดมศึกษาลาดพร้าวค่ะ โรงเรียนของเราสอนให้รู้จักรักษาความสะอาด และที่สำคัญขยะทุกชิ้นมีมูลค่ากับกิจกรรม ธนาคารเพื่อการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ
และภารกิจในวันนี้ครับเราจำลองธนาคารขยะขึ้นมาโดยให้ตัวแทนทั้ง3สีกระโดดข้ามตัวเพื่อมาที่ธนาคารขยะ มีเวลาเพียง 45 วินาทีเท่านั้นนะครับ มาที่ทีมแรกนะครับ ต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุดครับ เพื่อให้2ทีมที่เหลือเนี่ยสบายหน่อย ทีมแรกครับตัวแทนกระดาษทำเวลาเหลือ36วินาทีครับ ทีมที่2ครับ ยังไงก็ต้องเร็วไว้ก่อนครับ เป็นตัวแทนของพลาสติกนะครับ เวลาเหลือ22วินาที ความหวังอยู่ที่ทีมสุดท้าย22วินาทีต้องทำให้ทันครับ จะได้หรือไม่ครับ มาช่วยกันลุ้นครับ เวลาก็เดินถอยหลังไปเรื่อยๆครับ โอ้โหไม่ติดครับ10วิสุดท้ายทันไหมครับ ทันหรือเปล่า เหลือ4วิครับแมตช์สำเร็จครับอุดมศึกษาลาดพร้าวครับรับทุนการศึกษาจากไวตามิลแชมป์ไปเลยครับ 5,000 บาท
เยี่ยมมากครับ เข้าสู่ช่วง Super School ท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราครับน้องๆสวนบัวจะต้องพบกับเกมที่เตรียมไว้ให้พวกเราทดสอบฝีมือเกมที่ว่าคือเกมนี้จ้า เกมนี้พวกเรามีเวลา 10 วินาทีนะครับจะต้องกระโดดข้ามหลังเพื่อนแล้วก็ตีระฆังให้ทันถ้าทำทันเวลาได้ไปอีก5 วินาทีนะครับ พร้อมแล้วไปครับ เร็วครับ แล้วครับเย้ ว้าทำได้ครับทำได้รับไปอีก5วินาทีรวมเป็น15วินาที โอ้โห นี่เป็นทีมแรกนะที่เล่น3เกมชนะ3เกมเลย ยังเหลืออีก2เกม อีก10วินาทีชนะหมดไหม เราถามจริงๆอ่ะคุณบีมหอบไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเดี๋ยวให้พักสักครู่แล้วมาลุ้นต่ออีก10คะแนนนะครับพักโฆษณาสักครู่จ้า หายใจลึกหายใจลึก
ร่วมค้นหาความพิเศษของยอดโรงเรียนกับน้ำนมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียมไวตามิลแชมป์